สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะ กับรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องอักษรย่อน่ารู้ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จุดประสงค์การเรียนของวันนี้กันก่อนนะคะ 1. นักเรียนสามารถบอกหลักการอ่านอักษรย่อได้ 2. นักเรียนสามารถอ่านอักษรย่อได้ 3. นักเรียนเห็นความสำคัญในการอ่านอักษรย่อค่ะ ก่อนอื่นเราก็มารู้ความหมายของอักษรย่อกันก่อนนะคะนักเรียน อักษรย่อคืออักษรที่ใช้แทนคำเต็มนะคะ ซึ่งมักจะเป็นคำหรือศัพท์เฉพาะที่ยาว เพื่อการสื่อสารที่รวดเร็วนะคะ อาจใช้ทั้งในการพูดและการเขียนค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะควรใช้ในกลุ่มผู้รับสารเข้าใจอักษรย่อนั้นนะคะ และในการอ่านอักษรย่อนั้นจะต้องอ่านเต็มทุกคำค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่หมวดทั่วไปก่อนนะคะ ที่ควรรู้จักค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็อย่างเช่นอักษรย่อตัวแรกนะคะ ก็คือถอจุดค่ะคำเต็มก็คือถนนนะคะบจุดก็คือคำเต็มก็จะเป็นทั้งได้ทั้งบาทนะคะ แล้วก็บ้านค่ะ นจุดสจุดอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นคำเต็มก็จะเป็นนางสาวค่ะชมจุดอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นชั่วโมงค่ะ รอรอจุดนะคะ ก็จะเป็นได้ทั้งโรงเรียนแล้วก็โรงแรมค่ะ อันนี้ก็ขึ้นดูอันนี้นักเรียนก็ต้องดูที่บริบทของประโยคนะคะว่าจะใช้คำว่าโรงเรียนหรือว่าโรงแรมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวดทั้ง 12 เดือนนะคะอันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะมจุดคจุดอย่างนี้ก็เป็นมกราคมนะคะกจุดพจุดนะคะ ก็จะเป็นกุมภาพันธ์ค่ะ อันนี้นักเรียนก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนใช้กันอยู่ในทุกวันนะคะ เวลานักเรียนเขียนนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นหมวดการศึกษานะคะ โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยค่ะนรจุดนะคะ ก็คำเต็มก็คือนักเรียนค่ะอจุดก็คืออาจารย์นะคะสจุดนะคะอันนี้ศาสตราจารย์ค่ะนักเรียน อันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูนะคะนสจุดนะคะ ก็คือนักศึกษานะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นหมวดกระทรวงต่างๆนะคะ ในส่วนของหมวดนี้นะคะจะไม่มีจุดนะคะ นักเรียนก็จะเป็นแค่คำย่อเฉยๆนะคะ แต่จะไม่มีจุดค่ะ อย่างเช่นนรนะคะนรก็คือสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ อันนี้ ในหมวดนี้นะคะจะไม่มีจุดนะคะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมอักษรย่อและคำเต็มลงในช่องว่างที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ซึ่งคุณครูจะมีทั้งแบบคำเต็มมาให้แล้วก็แบบตัวย่อมาให้นะคะ ซึ่งคำข้อไหนนะคะที่คุณครูให้คำเต็มมาแล้วนักเรียนก็เขียนอักษรย่อลงไปนะคะ ส่วนข้อไหนที่คุณครูเขียนอักษรย่อมาให้แล้วให้นักเรียนเขียนคำเต็มลงไปนะคะ นักเรียนสามารถดูใบความรู้เพิ่มเติมจาก QR code นี้ได้นะคะ นักเรียนสามารถสแกนตัวนี้ แล้วก็ดูใบความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ซึ่งในใบความรู้ก็จะมีอักษรย่อเยอะมากกว่านี้ค่ะ เยอะกว่าที่คุณครูสอนไปนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ